กราบสบายดีพี่น้องปองฝ่ายเอไอใส่ยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องปองฝ่ายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอร์ดิยูเซอร์นะครับเนาะสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดหนึ่งร้อยสิบแปดวัน มาพบมาพ้อกันตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศ ฟ้าฝนโซลท่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยพายุฤดูร้อนเฮาแต่ว่าบ้านผู้ค้าหันไม่ได้มีลมมีแต่ฝน นะครับตกงามอยู่พี่น้องโจกโจกลงมาตอนผู้ค้ากำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ฝนก็ตกได้พี่น้องเอ้ยแต่หาเอ็นเลยตอนแรกว่าเรามีถ่ายแล้วโอ้ยฝนตกบ้าเอาไปถ่ายอยู่ในสวนมีเป็นเพื่อเดาะว่าสันเนาะเพราะว่าเฮากับมุงหลังคาอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็เอาบรรยากาศนะครับเนาะมาปั่นพี่น้องเบิ้งเนาะครับเนาะอ่าฟ้าก็ห้องตึงๆได้พี่น้องเอ้ยนะครับ กับ ยอดองุ่นฮะล่ะพี่น้องเอ้ยอัปเดตองุ่นเนาะอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ้งได้ส้มกันนะครับคู่มือมือละคลิปอ่าคลิปละแปดนาทีเนาะตอนนี้ก็ไม่ได้มีเปลือมากมายนะครับเนาะที่เฮาละนำเสนอนอกจากการอัปเดตสถานการณ์องุ่นเท่านั้น อ่าไม่มีอะไรอ่าพิเศษนะครับเนาะแต่ก็ เดี๋ยวองุ่นครบสี่เดือนเนาะผมก็เลยได้โทรลงไป หาส่วนพี่เลี้ยงนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ยอดองุ่นของเรารู้สึกว่าเขาจะหยุดนะครับ เขาจะหยุดเดินคือยอดของเขานะเหี่ยวน้อยลงน้อยลงเหี่ยวเฮาเหี่ยวยอดเรียวเข้าเรียวเข้าแล้วก็เล็กเข้าเล็กเข้าคล้ายๆว่ายอดเขาละอ่า จะหยุดเดินอ่าเราจะต้องได้โทรลงไปปรึกษาผีเพิ่นจะก่อนว่าอ่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเนาะและเราจะต้องเอสแบบเลอนะครับเนาะ อ่าในการที่เราไอ้ปุ๊ก็คือผมเว้านะครับเราต้องมีพี่เลี้ยงนะครับเนาะ อ่ายอดมันน้อยลงน้อยลงฮะนะมันมีมันมีคือตอนมันอ้อมใหม่ๆเนาะตอนมันอ้อมใหม่ๆยอดใหญ่ได้ วันนี้นอนมันเหี่ยวลงเหี่ยวลงน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่คล้ายๆว่าเขาจะหยุดยอดนั่นแหละ อ่าคล้ายๆว่าเขาจะหยุดยอดเองตามธรรมชาติของเขาเนาะพอมันออกมาสุดแล้วเขาก็จะหยุด เขาต้องตัดเลยบอกหรือว่าแนวเลอเนาะอันนี้เขาก็ต้องได้คุยกับ ส่วนพี่เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะผู้ค้ากะ เอามาเว้าปันพี่น้องฟังซ้ำนี้แหละมีมีเพลอมากมายเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ส้มกันคู่มือคู่มือเห็นบอกพี่น้อง ยอดของเขาออกมาเขาจะกิดิดเลยเด้ เห็นบอกออกมาหนึ่งสองสองข้อสามข้อสี่ข้อยอดน้อยลงน้อยลงอันนี้มันเป็นเป็นกิ่งแขนงที่มันออกมาจากกิ่งอาม กิ่งเคนเนาะกิ่งเคนแล้วก็ออกมาแค่นี้แล้วก็ยอดเขาก็น้อยลงสั้นลงน้อยลงนะพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมจะโทรลงไปถามส่วนพี่เลี้ยงเนาะอ่าเพราะว่าแนวอื่นเฮาจัดการเบิดแล้วล่ะอ่าเหลืองปุ๋ยเหลืองปุ๋ยเลยเฮาก็ถามเพิ่นมาเมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ผู้ค้ามีเอาเงาเด้อพี่น้องเด้อฝนตก อ่าการพยายามนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องได้เห็นคู่มือคู่มือคู่มือเนาะครับเนาะมือละคลิปมือละคลิปอ่าเพื่อ อ่าเพื่อพี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ส้มน้ำกัน และก็สร้างแรงบันดาลใจไปน้ำกันเนาะพี่น้องปลูกไปด้วยกันดูแลไปพร้อมกันคือผมเอาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฝนก็ตกพี่น้องเลย เอามาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นได้ส้มได้เบิ่งกันเนาะ ผมก็มีเยอะอันถ่ายคลิปกับคันฝนตกก็มีเยอะคักไปเลยได้พี่น้องเอ้ยญาตินี่แหละเนาะฟ้าไหม้ฝนไหม้เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำจบสับนี้เด้อพี่น้องเด้ออืม